บางครั้งก็แอบน้อยใจภาษาอังกฤษตัวเองค่ะ บางทีเรา accent ไม่ดี accent ไม่ได้ บางครั้งเราก็กลัวพูดผิดพูดถูก ขออภัยพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเช้าวันนี้นะคะ วันที่ สิบแปด สิงหา มื้อนี้ก็มาทักทายกันค่ะพี่ๆเช้ามื้อนี้บัดนี้มีเรื่องมาเว้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอันในเรื่องของภาษาอังกฤษ บางเทื่อพลอยเนี่ยอันภาษาอังกฤษพลอยบ่เป๊ะบ่เลิศมันก็บางเทื่อเฮาออกออกอันเว้ามาเฮาก็เว้ามันเว้ามันบ่ถ่องอะนะพี่ๆค่ะบางเทื่อภาษาอังกฤษพลอยก็บ่เป๊ะเนาะขออภัยพี่ๆเด้อค่ะ accent พลอยบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่า
ตลก accent เนาะ
เออตลก accent ผู้ลางคนนั่นพลอยไปดูในอันอัตกรพลอยเฮ็ดอัน YouTube อยู่ในอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะกับสามีมันมีอีกช่องหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษเฮาก็พยายามนั่นแหละพี่ๆค่ะเราก็พยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษให้มันฝึกให้ได้ทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็ค่อยๆฝึกไป อันบางเทื่อเฮาก็เว้าผิดเว้าถูกพัดหลอกพัดล้มเก่าออกเก้าอี้เฮาเว้าผิดเว้าถูกพลอยก็ขออภัยเด้อค่ะ I accent ไม่โอเค accent ไม่ดี accent ไม่ good How you think คะ
Pandayami, very funny accent, just like me. That's why we match.
<laughs> พี่พี่คะเออ
No one has perfect accent.
อืม
Uh, for me, if I think about, I watch other YouTubers who have uh, English first language.
Better.
Yeah, of course they have better, but they, I, I also think that some of them have funny accent. So one YouTuber comes from Ireland, and they have so funny how they accent English because they don't pronounce same way than uh, uh, people, YouTubers who coming from Austra- Australia or U S A. Ireland, Ireland. It's very funny for me also.
เออ
So you can see no one is perfect.
อืม
And Ploy and me, uh, we are not native English uh, speakers because uh, we don't come those native English uh, language countries.
And you live in Finland, you speak uh, own language, right?
Yeah, in Finland we have own language, and I think I know I know most of the Finnish people who speak English speak same as me, funny accent.
อ๋อโอเคอ่า not not perfect เนาะ
Yeah, not perfect.
โอเค
I don't know much people, uh, my friends and my family, uh, I think no one has a perfect accent.
อืมอืม
Maybe I know only one one person, but uh, let's say one hundred people in Finland, uh, nine, ninety-nine have funny accent, and only one maybe have perfect.
<laughs> โอเค โอเค
And what is perfect accent? It
อืม
it doesn't exist in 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 the world.
โอเค แมนแมนแมนค่ะ พี่ๆค่ะกะ อย่างที่สามีพลอยบอกไปเนาะค่ะเนาะว่าบางเทื่ออัน accent เฮาก็บ่ได้เป๊ะเนาะจ้ะเนาะขออภัยพี่ๆหลายๆเด้อค่ะ บางเทื่อบัดเฮาเว้าภาษาผัวเมียแบบนี้ไหมค่ะเนาะบางทีเราพูดภาษาผัวเมียให้แต่ว่าเราเข้าใจกันเนาะบางเทื่ออันเฮาก็บ่รู้ว่า accent นี่มันมันมันต้องออก S S อีหยังแบบจังได S E R E บางเทื่ออันกิริยงกิริยาหรือว่าหยังเฮาก็บ่ได้ยกมาบางเทื่อการเว้าภาษาอังกฤษเฮาเฮาก็บ่ได้แบบอันอีหยังล่ะ
We can tell uh, Fenka one funny funny accent uh, uh, example yesterday before we went sleep.
อ่ะ
Ploy said uh, our electricity. How you say electricity?
Electricity.
Say again.
Electricity.
Electricity. My, you are very funny. I was laughing and it's I say electricity and boy say electricity.
พี่พี่ๆบางเทื่อเฮาก็ลิ้นรั่วอันเว้าบ่ถือกันสิเว้าบ่ถ่อง ขออภัยพี่ๆหลายๆเด้อบางเทื่ออันเข้ามาช่องนี้กันย่านซีเรียสกับอันภาษาพลอยเด้อบางเทื่อบางเทื่อมันเป็นภาษาเขาเอิ้นว่าหยังผัวเมียมันก็บ่เป๊ะเนาะเออให้แต่ว่าเฮาอันเว้าเข้าใจบางเทื่อเฮาไปเว้ากับฝรั่งคนอื่นเขาก็ตลกเฮาแหน่แต่ว่าเขาก็เขาก็คือจังว่ามีเสน่ห์เอ็นดูเฮาอะนะค่ะ บางเทื่อพลอยเว้ากับเพื่อนสามีจั่งซี้บางเทื่อเฮา accent บ่เป๊ะ เฮาเว้าบ่ถ่อง เฮาเว้าบ่ชัดเจน เฮาเว้าไปทั่วทิศทั่วแดนของเฮา มันก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องตลกขบขัน อืม คืออันภาษาอังกฤษนี่พลอยก็พยายามที่จะพัฒนา พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆเนาะเออ อันคำนี้เฮาบ่เข้าใจ เฮาก็ถามสามีเฮาว่าเออ มันอ่านว่าจั่งใดหนอมันเป็นจั่งใดหนอจั่งซี้แหมค่ะ พี่ๆเออ นั่นแหละ ก็ funny ใช่ไหม not serious เนาะ
Funny ตลกมากมากมาก Important that you don't take your life too ser- seriously, you know.
โอเค ก็คือว่า someone some ฝรั่งเนาะ อันเพิ่นก็คอมเมนต์นะ your อ่า V channel เนาะว่า เอ้ย your couple funny English.
Yeah, and uh, we get we get one comment uh, the other channel that one one Farang said that uh, oh, I cannot watch your videos because I cannot know what you say because your accent is very weird.
เออ เออ
And I said, "Oh, sorry, sorry, just uh, stop watching and go watch other channels. Uh, ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อืม
Not big deal.
เออ นั่นแหละพี่ๆค่ะก็อย่างที่สามีพ่อยบอกว่า บางเทื่อน คือมันก็บ่แม่นภาษาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วบ่เข้าใจว่าคำนี้มันเว้าว่าหยังมันหยังสิบางเทื่อเฮาก็หลุดหลุดออกมาเด้พี่ๆขออภัยพี่ๆหลายๆ บางเทื่ออั่นพลอยเว้ากับสามีจังซี้ต่างคนก็ต่างอั่นบ่เข้าใจ เออบ่เข้าใจก็กลายเป็นว่า เออคำนี้มันอ่านว่าอะไรมันออกเสียงว่าอะไร แต่ก็บ่ได้มานั่งเว้าว่าอัน accent ซึซึซึ R S อิหยังสิบ่ได้ออกมานั่ง accent แบบนั้น accent มันบ่เป๊ะก็คือว่าอัน อันน่ะเว้าง่ายๆอั่นพลอยพูดภาษาอังกฤษพลอยพูดแบบว่า งูงูปลาปลาเออ อันพลอยก็บ่ได้ที่จะเป็น อันบ่ได้บ่ได้ปิดกั้นเจ้าของว่าการเรียนรู้หยังซี้แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อั่นใช้ภาษาอังกฤษที่จะแบบว่านักการทงการทูตเนาะที่จะมันเป๊ะมันหยังซี้แหมพี่ๆเออถ้าว่าเฮ็ดงานอยู่ในกระทรวงกระทรวงการทงการทูตหรือว่าอิหยังน่ะจ้ะเฮาก็ accent มันต้องซึอิหยังมันต้องเป๊ะเนาะเออ ถึงคาบเรียนภาษาอังกฤษยามใดโอ้ยสั่งฮอดครูสอนพู้นเดะเออบ่มักภาษาอังกฤษอย่างแรงอย่างรุนแรง บ่มักเลยบัดนี้พอมาเรียนมหาลัยพอมาเรียนมหาลัยบัดนี้ก็มาฮอดมาเจอครูอีกบัดนี้ครูก็ให้สอน accent บัดนี้พอมาใช้ในชีวิตจริงอีหลีน่ะเฮาเว้าเฮาเข้าใจกับสามีเนาะเฮาแล้วก็ไปไปเจอสังคมบัดนี้ฝรั่งบัดนี้ accent เออ accent เขาก็บ่ได้เป๊ะเด้เขาก็บ่ได้เป๊ะเด้เนาะเออเฮาก็เข้าใจบัดนี้ครอบครัวสามีเพิ่นเว้าอั่นภาษาอังกฤษโอ้เฮาก็เข้าใจเลยว่า accent เขาก็บ่ได้เป๊ะ accent เขาก็บ่ได้เลิศบ่ได้อีหยังปานนั้นนะพี่ๆค่ะให้แต่ว่าเฮาเข้าใจ เขาฟังเฮาเข้าใจเฮาฟังเขาเข้าใจเออโอเคโอเคจังซี่แบบนึกแบบนั้นไปเนาะพี่น้องพี่ๆค่ะเออมันก็บ่เป๊ะอีหลีแหละพี่ๆค่ะบางเทื่อเว้าเว้าก็ตลกเจ้าของเว้าก็แบบโอ๊ยอีหยังเนาะภาษาอังกฤษกูคือเว้าจังซี่เนาะอันนี้คำนี้นึกบ่ออกมันเว้าว่าจังใดมันเว้าว่าจังใดแบบนั้นไปขออภัยหลายๆถ้าพี่ๆเขาบ่เบิ่งคลิปนี่อันอันเบิ่งอันวิดีโอนี่ก็นั่นล่ะค่ะ ตามนั้นมาตัวพ่อยเด้อสำหรับคนอื่นบ่บ่รู้เนาะนั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะกะประมาณนั้นมาเว้าสู่กันฟังตลกเรื่องเช้าวันนี้วันที่ สิบแปด สิงหา บุรีรัมย์แอบแดดแรงอยู่ แต่ก็มีลมนะคะพี่ๆ มาทักทายกันเช้าวันนี้ กินกาแฟกาแฟนั่งหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะอีหยังที่จะมาแชร์ให้กันฟังหรือว่าอยากมีอะไรแชร์ให้คนที่เขาเข้ามาอ่าน YouTube แล้วเขาก็เห็นเนาะได้จะจะได้รู้สึกว่าเออ เรามีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เนาะค่ะเนาะโอเคก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อพี่ๆว่ามีความคิดเห็นจังใดก็ อี พี นี้ก็ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ